กล้องอื่นต่อครับกล้อง4 3 1ตัว1รูปครับ
การของขาดตลาดแล้วก็เกิดกระแสตามหาเมจิบัลแกเรียกันเต็มไปหมดเลยนะครับจนมาถึงวันนี้ครับปี 2023 แล้วเมจิบัลแกเรียได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ดีต่อสุขภาพของโชว์สุดพิเศษจากเมจิบัลแกเรีย
นะครับ ขอบโดยเฉพาะฝั่งนี้พี่ๆฝั่งนี้ร้องดังมากนะครับผมขอฟังหนึ่งทีนะครับวันนี้ครบรอบ10 ปีใช่ไหมครับครบรอบ10 ปีแล้วขอฟังดังๆหน่อยอ่านปากของฉันนะ ว่า เยี่ยมมาก อยากได้ยินอีกครั้ง ดังๆว่ารัก โอ้ขอบคุณมากน่าจะต้องบอกละ อีกคนหนึ่งนะครับใส่ชื่อได้นะอ่านปากของฉันนะ ว่ารัก เอามีชื่อโชว์นิดนึงเผื่อไม่ได้นัดไว้นิดนึงวันนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับแขกรับเชิญของผมเลยครับ
อ่านปากของฉันนะ ว่า อยากจะพูดอีกครั้ง ว่า และจะเป็นอย่างนี้ เธอ ไม่ว่านานสักเท่าไหร ไม่ต้องกลัวว่าฉัน จะรักใคร ไม่ต้องห่วงว่าฉัน เปลี่ยนหัวใจ ฉันจะเป็นอย่างนี้ จะรัก ตลอดไป
ครบรอบ10 ปีทันทีนะครับกับเสียงบอกรักเจมส์ต้องดังกว่านี้นะครับอ่านปากของฉันนะ ว่า อันนี้ดูเหมือนเป็นคอนเสิร์ตแล้ว เมื่อกี้ดูเป็นงานแบบเป็นงานสัมมนานิดนึงอ๋ออยากได้ยินอีกครั้งรักใคร ว่า ค่อยเหมือนคอนเสิร์ตนะฮะ
ครับผมเหมือนแล้วครับ
ลองครั้งแรก
ดู ยังเวอร์กันอยู่ยังเวอร์กันอยู่
ได้นะครับ
ครับผม
เจมส์นำมาเลยครับ
ได้ครับผม
อ่านปาก
อ่านปากของฉันนะ
5 พยางค์
ว่า รัก ไม่
โอ้ย ช่วยกันทำมาหากินมากเลยชอบมากๆเลย
ขอบพระคุณมากๆเลยนะฮะขอบพระคุณมากเลยเดี๋ยวว่าจะลองอีกครั้งไหม
ได้
อยากจะพูดอีกครั้งได้ยินอีกครั้ง ว่า ขอบคุณมากครับ
จะย้ำด้วยคำคำนี้สุดท้ายแล้วเจมส์ร้อง
ว่ารัก ในที่บัลแกเรีย ไม่ยอมรักใคร ขอบคุณมากครับ ถ้าฉันเปิดหมดรักให้กับหัวใจ คงจะไม่สายเกินไปใช่ไหม นั้นเพิ่งจะเข้าใจ ฉันคงมีหัวใจ รักใคร ขอบคุณที่เธอเข้ามาให้ฉันมีอารมณ์ ใจที่เคยได้พักได้ออกมาใช้ ขอบคุณที่ทำให้ฉันได้เข้าใจมากมาย ว่าความรักที่ดีไม่เหลือในโลกนี้
พูดอย่างนี้ตลอดไปเลยนะครับเป็นกำลังใจให้ครับ
ขอบคุณนะครับขอเสียงให้กับพี่โตศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่โตนะครับเดี๋ยวเชิญพักผ่อนก่อนเลยนะครับส่วนน้องเจมส์อยู่ด้วยกันกับพี่อ๋องก่อน
ผมขอไปซับหน้าแป๊บเดียวได้ไหมครับ
ยินดีครับได้เลยนะครับเดี๋ยวให้เจมส์จิซับหน้าแป๊บเดียวนะครับ
นะคะ เพราะว่าเราคัดสรรทุกอย่างตั้งแต่วัตถุดิบ คัดสรรในเรื่องของคุณภาพ แล้วก็กรรมวิธีนะคะ วันแรกที่เอาเข้ามาต้องบอกว่าก็ตื่นเต้นมาก จะบอกว่าจัดงานที่นี่
ครับ
เดือนนี้ด้วย
แล้วก็ช่วยปรับสมดุลในลำไส้ซึ่งตัว โอ้ถ้าเกิดจะบอกทางเทคนิคนี้ก็อาจจะดูยาวไปนิดนึงนะครับแต่ว่าในลำไส้ของเราเนี่ยจะมีทั้งจุลินทรีย์ตัวที่ดีและไม่ดี ซึ่งจุลินทรีย์ตัวดีเนี่ยคือตัว LB81
ครับกับโยเกิร์ตเมจิบัลแกเรียแล้วก็ดีใจมากเลยนะครับ ที่ผมได้มาเป็นส่วนหนึ่งของเมจิบัลแกเรียตั้งแต่ day one เลย ไม่น่าเชื่อว่าจะอยู่กันมาถึง 10 ปี แล้วก็ได้ส่งต่อสุขภาพดีๆ แบบนี้นะครับ สุขภาพดีเต็ม 10 แบบนี้ให้กับคนไทยครับ
ปีที่10แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ปีที่ 10 แล้วก็ชื่นใจมาก ๆ เลยครับ คือจริงๆ ก็ได้รับ feedback คืออยู่มาในแบบว่าไทยตลอดแล้วก็ได้รับ feedback แล้วก็ได้รู้ข้อมูลว่าคนไทยก็ทานโยเกิร์ตเยอะมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ ทำให้คือผมรู้สึกดีเพราะว่าก็เป็นส่วนหนึ่งที่แบบส่งเสริมให้ทุกคนได้มีสุขภาพที่แบบดีจริงๆ
มีรสใหม่ด้วย
ใช่ครับผมวันนี้มีรสใหม่ด้วย เรียกว่าเป็น limited edition ก็ได้ เพราะว่าในแบบขวดนะครับในแบบพร้อมดื่มเนี่ยก็มีรสมังคุด ซึ่งเป็น Seasonal เลยของไทยนะครับ เป็นรสใหม่แบบ very ไทยมากๆ ก็คือเป็นมังคุดครับ